สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Kuroki กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็จะมาทำจัดอันดับอีกครั้งนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้อย่าทำช็อตไปด้วยนะครับผมช่วงนี้ยอดวิวตกอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผม และวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ เรื่องลึกลับในประวัติศาสตร์ที่ยังมีอยู่จริงและเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับผมแล้วก็เราจะมาเริ่มกันที่อันดับแรกกันเลยนะครับผมอันดับที่หนึ่งการตายปริศนาที่เขายัดลอฟนักปีนเขาทั้งเก้าคนที่เสียชีวิตอย่างเป็นกระทันหัน บนเขายัดลอฟมักมีหลายสิ่งที่เกิดขึ้นที่หาคำอธิบายไม่ได้เช่นทำไมในวันเกิดเหตุที่มีพายุหิมะรุนแรง แต่พวกเขากลับไม่กางเต็นท์ในป่าล่ะ แต่ไปกางในที่โล่ง ศพของแต่ละคนกระจัดกระจายไปคนละที่ บางคนแข็งตายสภาพที่เปลือยเปล่าบางคนถูกของมีคม บ้างก็มีร่องรอยบอบช้ำอย่างรุนแรง ลิ้นบางคนก็หายไป และเสื้อผ้าของคนบางคนมี สารกัมมันตภาพรังสีอีกด้วยคดีนี้ถูกสรุปว่าทั้งเก้าคนเสียชีวิตอย่างลึกลับจากพลังงานลึกลับบางอย่างนี่ก็เป็น อันดับที่หนึ่งของเรานะครับผมคดีเทือกเขายัดลอฟครับผมโอ้แต่เรื่องนี้ผมเคยได้ยินอยู่ผ่านๆนะครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่าคดีนี้มันเป็นยังไงและคืบหน้าไปถึงไหนครับผม แต่มันเป็นปริศนามากจนถึงถึงวันนี้ครับผมแล้วก็ไปต่อที่อันดับที่สองกันเลยครับผมอันดับที่สองฝนเนื้อที่รัฐเคนตักกี้ในวันที่สามมีนาคมปีหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ในเมืองบัตเขารัฐเคนตักกี้ ได้เกิดเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดอย่างต่อเนื่องเพราะจู่ๆก็มีชิ้นเนื้อขนาด ห้าถึงสิบ ตารางเซนติเมตรตกลงมาจากท้องฟ้าจำนวนมากมายโดยมีผู้ลองรับประทานชิ้นเนื้อนี้แล้วระบุว่า รสชาติมันคล้ายกับเนื้อแกะหรือเนื้อกวางแต่นายพรานคนหนึ่งระบุว่ามันเหมือนเนื้อหมีอย่างไรก็ตาม ได้มีการชิ้นเนื้อนี้ไปตรวจสอบซึ่งระบุได้ว่า มันเหมือนกับเยื่อปอดของม้า หรือไม่ก็ของเด็กทารกซึ่งมีลักษณะโครงสร้างที่คลับคล้ายกันนี่ก็เป็นอันดับที่สองเรานะผม ก็ถือว่ายังซอฟอยู่นะผมแบบฝนเนื้อน่าจะเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่ค่อนข้างแปลกทีเดียวนะครับผมแล้วก็ไปต่อที่อันดับที่สามเลยครับผมอันดับที่สามชายในหน้ากากเหล็กเรื่องนี้กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานผ่านทั้งวรรณกรรมและภาพยนตร์ตั้งมากมาย แต่ในความจริงแล้วในประวัติศาสตร์ค่อนข้างจะแตกต่างจากเนื้อเรื่องในหนังพอสมควร ซึ่งหลักๆก็คือเรื่องราวของชายสวมหน้ากากเหล็กในต้นศตวรรษที่สิบแปดที่ถูกคุมขังอย่างยาวนานถึงสามสิบห้าปีในคุก อ๋อที่จริงต้องสามสิบสี่ปีแล้วผมผม ตาลายนะครับผม ที่ชายคนนี้ถูกคุมขังอย่างยาวนานถึง สามสิบสี่ ปีในคุกบาสติล เขาถูกดูแลอย่างดี แต่มีเงื่อนไขว่าห้ามถอดหน้ากากเป็นอันขาด ถึงแม้ว่ามีหลายครั้งที่เขาจะพยายามสื่อสารถึงบุคคลภายนอก แต่สุดท้ายเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครรู้ว่าเขาคือใครอะไรยังไงกันแน่ นี่ก็เป็นเรื่องอันดับที่สามของเรานะครับผม เรื่องชายในสวมหน้ากากเหล็กนะครับผม ปกติเรื่องนี้เคยเห็นผ่านวรรณกรรมและหนังมากมายใช่ไหมล่ะ แต่ก็ของจริงก็ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ไปต่อที่อันดับที่สี่เลยครับผม อันดับที่สี่อะคดีฆาตกรรมลึกลับใน ฮินเตอร์เคเฟก เป็นคดีฆาตกรรมที่โหดเหี้ยมและลึกลับที่สุดในฟาร์มฮินเตอร์เคเฟก โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ผู้อยู่อาศัยทั้งหกคนอยู่ในฟาร์มที่ห่างไกล ถูกฆาตกรรมสังหารด้วยจอบเพียงด้ามเดียว โดยสองในหกเป็นเด็กอายุเจ็ดและสองขวบจากการสืบสวน ตำรวจเชื่อกันว่าฆาตกรแอบเข้าไปอยู่ในห้องใต้หลังคา เป็นเวลาไม่กี่วัน ก่อนที่จะออกมาฆ่าทุกคนในตอนที่หลับ และเขายังอาศัยในบ้านหลังนั้นต่ออีกหลายวัน จนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าฆาตกรคือใครกันแน่นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่สี่ของเรานะครับผม ก็แบบเหมือนมีฆาตกรซ่อนตัวอยู่ในบ้านนี่แหละครับผม มันให้อารมณ์คล้ายๆกับหนังไล่เชือดคลาสสิกสมัยก่อนเลยนะครับผม แล้วก็ไปต่อกันที่อันดับที่ห้ากันเลยครับผม นักล่ายามวิกาลต้นฉบับ ชายผู้ก่อคดีมากมายตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยมีคดีย่องเบา หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง และมีคดีรุมโทรมทำอนาจารถึง สี่สิบห้า คน และฆาตกรรมถึง สิบสอง คน ตำรวจได้สันนิษฐานว่าเป็นชายผิวขาวอายุราวๆ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ปี โอ้ วัยทำงานเลยนะเนี่ย แต่งตัวดีดูไม่เป็นอันตราย แต่เขาก็ไม่เคยถูกจับได้เลยสักครั้ง ถึงแม้จะมีฆาตกรที่ก่อคดีเลียนแบบเขา แต่ก็โดนจับได้ไปหมด จนเขาได้ฉายาว่าเป็นต้นกำเนิดนักล่ายามวิกาลตัวจริงเสียงจริง นี่ก็เป็นเรื่องที่ห้าของเรานะครับผม ก็มันให้อารมณ์คล้ายๆกับเหมือนเป็นอยู่ในองค์กรที่ไม่เคยเปิดเผยชื่อและตัวตนออกมาเลยนะครับผม โอเค ไปต่ออันดับที่หกกันเลยครับผม อันดับที่หก เสียงฮัมลึกลับจากท้องฟ้า เสียงประหลาดที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าทั่วโลก โดยมีเสียงคล้ายกับแตร หรือบางทีก็คล้ายกับเครื่องจักรที่กำลังทำงาน มีคลื่นความถี่ต่ำ ปรากฏขึ้นครั้งละหลายๆนาที โดยที่ไม่สามารถหาที่มาของเสียงดังกล่าวได้ บน YouTube เองก็มีการบันทึกเสียงปริศนาไว้ได้หลายที่เช่นกัน นี่ก็เป็นเรื่องที่หกของเรานะครับผม เหมือนแบบมนุษย์ต่างดาวทำหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจผมไม่ก็คิดว่าอาจจะเป็นเหมือนจานบินของมนุษย์ต่างดาวมานั่นแหละครับผม แล้วก็เหมือนใน YouTube น่าจะมีนะผม เดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้แล้วกันนะครับผม แล้วก็ไปต่อที่อันดับที่เจ็ดกันเลยครับผม อันดับที่เจ็ดปริศนาเรือแมรี่เซเลส ถ้าพูดถึงเรือผีสิงที่โด่งดังที่สุดก็จะต้องมีชื่อของแมรี่เซเลสเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอน โอ้ ปกติผมเคยได้ยินแค่ Flying Dutchman นะเนี่ย โดยในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เรือแมรี่ได้หายไปอย่างลึกลับ และในอีกหนึ่งเดือนต่อมา มันถูกค้นพบในสภาพที่เป็นปริศนา ลูกเรือทุกคนหายตัวไปหมด ข้าวของทุกอย่างที่ทำเอาไว้ถูกทิ้งอย่างนั้น ราวกับพวกเขารีบหนีอะไรบางอย่าง โดยที่ไม่ได้เอาข้าวของไปแม้แต่น้อย จนถึงทุกวันนี้ ก็ไม่มีใครสามารถสรุปได้ว่าเกิดขึ้นกับเรือแมรี่เซเลสกันแน่ นี่ก็เป็นเรื่องที่เจ็ดของเราเลยนะครับผม จะบอกว่าเหมือนหนีคาเค้นมานั่นแหละครับผม บ้างก็บอกว่าหนีสัตว์ประหลาดจากใต้ท้องทะเลมานี่แหละครับผม ก็เดี๋ยวไปดูอันดับที่แปดกันเลยนะครับผม อันดับที่แปดฮะ บี ดี Cooper เนี่ยจะเป็นจอมโจรที่บ้าระห่ำและลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์โลก โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชายคนหนึ่งในชุดสูทสีดำ ขึ้นเครื่องบินพาณิชย์เพื่อเดินทางไป ซีแอตเทิล วอชิงตัน โดยในขณะที่เครื่องบินกำลังบินอยู่กลางท้องฟ้า เขาเขียนโน้ตให้กับแอร์โฮสเตสว่าตัวเองมีระเบิด และเรียกเงินจำนวน สองแสน พร้อมกับร่มชูชีพอีกสี่อัน เมื่อเขาได้สิ่งที่ต้องการ ก็บังคับให้เครื่องบินมุ่งหน้าไปยังเม็กซิโกซิตี้ โดยเขากระโดดลงจากเครื่องบินด้วยร่มชูชีพพร้อมกับเงิน สองแสน เหรียญที่ไม่มีใครพบเห็นมันอีกเลย โอ้ รู้สึกว่านี่น่าเป็นจอมโจรที่ค่อนข้างโหดที่สุดในชีวิตจริงเลยครับผม ถ้าเกิดมันปล้นและมีอาวุธด้วย โอ้ย แบบไหนนะ ไม่อยากคิดว่าถ้ามีใครเล่นตุกติกนี่จะตายไหมนะ โอเคไปต่ออันดับที่เก้ากันเลยครับผม สัญญาณว้าว หรืออันดับที่เก้าของเรานั้น โอ้ แค่ได้ยินชื่อก็อยากรู้ที่มาที่ไปแล้ว ซึ่งสัญญาณว้าว ได้รับชื่อมาจากนักดาราศาสตร์นามว่าเจอร์รี่ อาร์ เอแมน ซึ่งเขียนคำว่าว้าวเอาไว้บนกระดาษที่ตีพิมพ์รหัสสัญญาณ ที่ตรวจพบความเข้มข้นสูงมาก มีความยาว เจ็ดสิบสอง วินาที และมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นสัญญาณจากนอกโลก และนอกระบบสุริยะ ถึงแม้ภายหลังจะมีความพยายามตรวจหาสัญญาณนี้อีก แต่ก็ไม่เคยมีใครพบเห็นมันอีกเลย นี่ก็เป็นเรื่องที่เก้าของเรานะครับผม ซึ่งคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผม เพราะว่าต้องพูดถึงเรื่องนี้ด้วย ก็มันอาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างในของหมวดนักดาราศาสตร์นั่นแหละครับผมที่รู้สึกว่าความเข้มข้นมันจะสูงมากนั่นแหละครับผม แล้วก็ไปต่อที่อันดับที่สิบกันเลยครับผม อันดับที่สิบ มนุษย์ผู้กินไม่เคยอิ่ม ทาแร โอ้ มันอะไรจะขนาดนั้นล่ะครับเนี่ย แค่เห็นภาพประกอบก็ตกใจแล้วเนี่ย ทาแร ชาวนาที่เกิดขึ้นในปี หนึ่ง พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ที่ดูราวกับเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ โอ้เหมือนกับมิวแทนเลยครับผม เหตุเพราะเขาเป็นคนที่กินไม่เคยอิ่ม แถมยังกินได้หมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นก้อนหิน ช้อนส้อม ตะกร้าใส่ของ เครื่องมือต่างๆ หรือแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตตัวเป็นๆ ในขณะที่เขาเป็นทหารและถูกจับไปเป็นเชลย ทาแรถูกจับนำไปทดลองในโรงพยาบาล และเขาต้องแอบไปดื่มเลือดผู้ป่วยคนอื่นรวมไปถึงเด็กทารกอีกด้วย โอ้ คนอะไรจะกินไม่เคยอิ่มได้ขนาดนี้นะผม รู้สึกว่าเรื่องนี้อาจจะเคยเป็นแรงบันดาลใจให้หนังเรื่องฮันนิบอล หรือ อะไรสักอย่างนั่นแหละครับผม ซึ่งผมจำหนังเรื่องนี้ไม่ได้ครับผม แต่ก็รู้สึกเหมือนจะเป็นหนังมนุษย์กินคนนั่นแหละครับผม ก็โอเคไปต่อเรื่องอันดับที่สิบเอ็ดกันเลยครับผม อันดับที่สิบเอ็ด ชายผู้สวมหน้ากากปริศนา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ได้เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญประชาชนทั่วไป เพราะในช่วงระหว่างออกอากาศเรื่อง ด็อกเตอร์ วู ของสถานีโทรทัศน์ในชิคาโก การออกอากาศได้ถูกสัญญาณแทรกซ้อนเข้ามา โดยปรากฏในภาพของชายสวมหน้ากาก แม็กเฮดรูม เขาพูดจาวกไปวนมาในเรื่องไร้สาระ และปิดท้ายด้วยการใช้ไม้ตีแมงวัน ตีใส่ก้น ซึ่งคิดว่าเป็นของผู้หญิง ของผู้สมรู้ร่วมคิดอีกคน จนถึงทุกวันนี้ ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาเป็นใคร ถึงแม้ตำรวจและ เอฟ บี ไอ จะช่วยกันหาตัวของพวกเขากันทั่วแล้วก็ตาม โอ้ นี่ก็เป็นอันดับที่ สิบเอ็ด ของเราครับผม ซึ่ง ผมรู้สึกเหมือนให้อารมณ์คล้ายๆ ยูริใน Red Alert สอง นะครับผม ซึ่งที่แบบเหมือนเขารู้เรื่อง แบบเรื่องแย่ๆ แล้วก็จะสะกดจิตเราอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็โอเคไปต่อกันเรื่องเรื่องที่ สิบสอง กันเลยครับผม อันดับที่ สิบสอง จูนกับเจนนิเฟอร์ กิมบอน โอ้ หน้าเหมือนกันเลยนะครับผม ฝาแฝดจากเวลที่เกิดในยุค หกสิบ ซึ่งอาจเป็นฝาแฝดที่น่าขนลุกที่สุดในโลก เมื่อทั้งคู่สื่อสารกันด้วยภาษาที่เข้าใจกันเองตั้งแต่เด็ก ทั้งคู่ตัดการสื่อสารจากคนภายนอกและไม่สามารถเข้าสังคมได้เลย ถึงแม้ว่าพ่อแม่ของทั้งคู่จะแก้ไขหรือตัดปัญหาด้วยการส่งให้พวกเธอไปเรียนอยู่คนละโรงเรียน แต่นั่นกลับให้เกิดเรื่องราวเลวร้ายมากยิ่งขึ้น ทั้งคู่มีนิสัยก้าวร้าว และกลายเป็นอาชญากร จนต้องถูกส่งเข้าโรงพยาบาลจิตเวช พวกเธอเคยกล่าวว่า ต้องมีใครสักคนที่ตายไป อีกคนถึงจะเป็นอิสระ และสุดท้ายเมื่อเจนนิเฟอร์ยอมสละชีวิตตัวเองจากอาการหัวใจวายเป็นปริศนา จูนได้กลับกลายเป็นเหมือนคนปกติทั่วไปอีกครั้ง นี่นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่ สิบสองแล้วนะครับผม แบบเหมือนเป็นฆาตกรจอมโฉดด้วยนะครับผม ซึ่ง พอสุดท้ายพอมีคนหนึ่งตายอ่ะ ก็กลายเป็นคนปกติ แล้วก็เหมือนได้ปล่อยตัวแล้วนะครับผม ก็โอเคไปต่ออันดับที่ สิบสาม เลยครับผม อันดับที่ สิบสาม อุกกาบาตทันกัสกา เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ได้เกิดเหตุการณ์ระเบิดครั้งใหญ่ บริเวณแม่น้ำทันกัสกาในไซบีเรียรัฐ อะไรสักอย่างนั่นแหละจำไม่ได้ แต่ประเทศรัสเซีย แรงระเบิดของมันส่งผลให้พื้นที่ป่ากว่า สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตร ที่ประกอบด้วยต้นไม้ราว แปดสิบ ล้านต้น รุนแรงกว่าระเบิดที่ฮิโรชิมา หนึ่งพัน เท่า และส่งผลให้ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองใกล้เคียงราว สามสิบห้า ไมล์ ได้รับแรงสั่นสะเทือนจนรู้สึกได้อย่างชัดเจน ถึงแม้การระเบิดครั้งนี้ถูกสันนิษฐานว่า มีสาเหตุมาจากอุกกาบาตยักษ์ แต่ที่น่าแปลกคือ ที่ มันไม่มีร่องรอย ของหลุมอุกกาบาตเลยแม้แต่น้อย โอ้ รู้สึกว่าเรื่องนี้จะ ค่อนข้างน่าสนใจครับผมจากอันดับที่สิบสามนี้ครับผม ผมรู้สึกว่าที่มันไม่มีรอยอาจจะเป็นเพราะอะไรสักอย่างนั่นแหละครับผม ไม่รู้เพราะ มนุษย์ต่างดาวทำโฮโลแกรมหรือเปล่านะครับผม ก็ ไม่รู้จริงหรือไม่นะครับผม โอเคไปต่ออันดับที่สิบสี่กันเลยครับผม อันดับที่สิบสี่ ปริศนาซิคาดา สามสามศูนย์หนึ่ง รูปปีตั้งแต่ปีสองพันสิบสองเป็นต้นมา ได้มีองค์กรลับแห่งหนึ่งทำให้ชาวเน็ตต้องงุนงง เมื่อพวกเขาได้โพสต์ปริศนาที่ซับซ้อนอย่างมาก บนโลกอินเทอร์เน็ต เพื่อชักชวนให้ทุกคนมาร่วมไขปริศนาเหล่านี้ ปริศนาของซิคาดา สามสามศูนย์หนึ่ง จะมาในรูปแบบของการเข้ารหัสข้อความอะไรต่างๆ ที่ต้องอาศัยความรู้หลายด้านมาช่วยการแก้ไขปริศนา และปริศนาดังกล่าวไม่ได้มีอยู่แค่บนโลกออนไลน์ แต่ยังกระจายไปตามสถานที่ต่างๆ สำหรับบรรดาผู้ที่ไขปริศนาเพียงจุดนั้น เท่านั้นที่จะเห็นได้ อย่างไรก็ตาม ก็ยังไม่มีใครทราบว่า องค์กรที่ทำขึ้นมานี้ต้องการอะไรและพวกเขาเป็นใครกันแน่ โอ้นี่ก็เป็นอันดับที่สิบสี่ของเรานะครับผม รู้สึกว่าเหมือน จะเคยได้ยินเรื่องนี้บ่อยนะครับผม พวกโปรแกรมเมอร์ที่ทำงานให้องค์กรหนึ่ง แล้วก็ทำเป็นเหมือน puzzle นี้ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่า องค์กรที่ทำมาคือต้องการอะไรและพวกเขาเป็นใครครับผม ก็โอเคไปต่อกันที่อันดับสิบห้ากันเลยครับผม อันดับที่สิบห้า เด็กตัวเขียวแห่งวูดพิท ตำนานในช่วงศตวรรษที่สิบสอง เมื่อคนในงาน แห่งหนึ่งที่อยู่ฟาร์ม ในเมืองวูดพิท ประเทศอังกฤษได้พบกับเด็กประหลาดสองคน เป็นชายกับหญิงที่ไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ ทั้งคู่ใส่เสื้อผ้าแปลกๆ ที่สำคัญทั้งคู่มีผิวหนังเป็นสีเขียว ทั้งคู่ถูกเก็บมาเลี้ยง แต่ไม่กี่วัน เด็กชายได้เสียชีวิตลงก่อน เหลือแต่เด็กหญิงที่ต้องค่อยๆปรับตัวและเรียนภาษา ซึ่งเมื่อเธอเริ่มสื่อสารภาษาอังกฤษได้ เธออธิบายว่าเธอกับพี่ชายแท้ๆ มาจากสถานที่ที่หนึ่งที่ไม่มีดวงอาทิตย์ ผู้คนที่นั่นมีผิวหนังสีเขียว และอาศัยในดินแดนที่เหมือนเวลาจะพลบค่ำตลอด มีข้อสันนิษฐานว่าทั้งคู่อาจมาจากโลกใต้ดินที่เราไม่รู้จักนะครับ ก็นี่ก็เป็นอันดับที่สิบห้าของเรานะครับผม ซึ่งเรื่องนี้ก็ อาจจะหลายคนเคยฟังแล้วนะครับผม ก็ก็แบบว่ามันเหมือนมี ทฤษฎีโลกใต้ดินหรือโลกใต้พิภพอะรู้สึกว่าในสมัยนั้นน่าจะยังไม่เปิดกว้างนะครับผม แต่สมัยนี้ไม่รู้ว่ามีการตรวจสอบกันหรือยังนะครับผม ก็โอเคต่อที่อันดับที่สิบหกของเรากันเลยครับผม อันดับที่สิบหก หนังสือที่ลึกลับที่สุดในโลก นี่คือหนังสือที่ได้ชื่อว่าลึกลับที่สุด อยู่ในศตวรรษที่สิบห้า โดยไม่สามารถระบุที่มาของภาษาที่ใช้ได้ และมีการเข้ารหัสเอาไว้ ภายในเล่มหนังสือมีภาพประกอบภาพวาดต่างๆที่ชวนเข้าใจยาก หนังสือเล่มนี้ถูกแบ่งออกเป็นหลายส่วนคือ ส่วนของพฤกษศาสตร์ ดาราศาสตร์ ชีววิทยา เภสัช เภสัชศาสตร์ และสูตรต่างๆ รวมแล้วหลายร้อยหน้า นี่ก็เป็นอันดับที่สิบหกของเรานะครับผม ซึ่ง อันนี้ก็ค่อนข้างแบบว่าไม่รู้ว่ามันมีที่มาเป็นยังไงนะครับผม แต่มีคนเจอแล้วก็ค่อนข้างเข้าใจยากเหมือนกันนะครับผม แล้วก็โอเคไปต่อที่อันดับสุดท้ายของเราเลยครับผม อันดับที่สิบเจ็ด ปริศนาชายคนหนึ่งผู้ที่เป็นศพ แล้วก็ รู้สึกว่าช่วงนี้จะคลิปยาวขึ้นนะครับผม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ที่ประเทศออสเตรเลียได้มีการพบศพชายคนหนึ่งที่ขึ้นมาเกยตื้นที่ชายหาดซอเมอร์เชต หลังจากเจ้าหน้าที่สำรวจ อะไรหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบสำรวจ ก็พบว่าเป็นชายอายุราวๆ สี่สิบถึงสี่สิบห้า สูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน รูปร่างดี สวมเสื้อเชิ้ตขาว กางเกงขายาว สวมถุงเท้ารองเท้า แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าชายคนดังกล่าวเป็นใครและมาจากไหน แต่มีสิ่งหนึ่งที่น่าประหลาดใจก็คือ ข้อความที่เขียนบนกระดาษในกระเป๋าตังค์ของเขาว่า ทาแมมชูด โอ้ รู้สึกว่าเรื่องนี้เหมือนจะเคยเป็นข่าวใหญ่อยู่หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับผม ซึ่ง รู้สึกว่าเท่าที่ผมเอาไปแปลมา มันแปลว่าจุดจบด้วยครับผม ก็ โอเค เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับคลิป สิบเจ็ด อันดับของผมนะครับผม ก็ถ้ารักกันชอบกันยังไง ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผม และถ้าหาก พูดจาคำไม่สุภาพหรือผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ